สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
She likes puttering about before she ever goes out. She likes meeting her friends, would love them till the end. She likes when she's alone.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับหนุ่มรูปงามนามว่าจ๊อบนิธิสมุดโคจรทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งแบบนี้ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมและเพื่อนร่วมโคจรสุดฮาอย่างน้องตั๊กบริบูรณ์ได้พาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือชมบรรยากาศความสวยงามของบึงบรเพชรไปลองเหยียบฉากกันที่วัดเกาะหงส์เรียกว่าสนุกสนานกันมากเลยทีเดียวครับ และในวันนี้ผมจะพาน้องตั๊กมาท่องเที่ยวแบบผจญภัยในค่ายทหารจิรประวัติกันครับ ก่อนจะไปเริ่มความสนุกสนานกันนั้น ผมจะพาน้องตั๊กไปสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ของที่นี่เขาซะก่อนครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับ ท่านที่อยู่ข้างๆผมนี่คือพลตรีสมชายอุตตมะ ท่านเป็นผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 31 ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตพาตั๊กเข้ามาเรียนรู้เรื่องราวของชีวิตทหารครับ
ก่อนที่จะฝึกเบื้องต้นในวิชาทหารทั่วไปเนี่ยเราก็จะฝึกความพร้อมของร่างกาย ให้ร่างกายเนี่ยทหารเนี่ยมีความอดทน
ครับ
พร้อมที่รับการฝึกเบื้องต้นต่อไปและตามหลักสูตรที่เรากำหนดนะครับ
ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตให้ตั๊กบริบูรณ์รับพลังส่วนนี้ไปได้ไหมฮะเรื่องของวินัยและความอดทนในวันนี้
มาได้ 99% แล้วเดี๋ยวรับอีก 1% เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห โอ้โห
คุณตั๊กเนี่ย ครับครับ
เอาละครับ
ยินดีครับ
นี่ซ้อม
หลังจากเข้าไปกราบสวัสดีและแนะนำตัวกันที่เรียบร้อย ท่านผู้บัญชาการก็มอบหมายให้พี่สมหมายเป็นผู้พาน้องตั๊กไปฝึกวินัยและความอดทนแบบทหาร แต่ก่อนอื่นต้องเข้าไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 5 และพระองค์เจ้าจิรประวัติเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันซะก่อนครับ เสร็จแล้วก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ค่ายจิรประวัติ เพื่อเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับค่ายจิรประวัติแห่งนี้ครับ
ได้พาชมของต่างๆที่ค่ายเราสะสมมา
อ่ะเดี๋ยวโอ้โหผมเห็นของแล้วเดี๋ยว แป๊บนึงครับ อ๋อเชิญเล่าได้เลยครับ
โอ้โหฉลาดขึ้นมาเลย <laughs> บำรุงสมอง
อาคารจัดแสดงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะเป็นอาคารเก่าสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2471 ค่ะข้างล่างนี่จะเป็นเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้บังคับบัญชาแล้วก็เครื่องใช้ประจำหน่วยส่วนชั้นบนจะเป็นส่วนแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะที่เป็นไฮไลท์ของห้องนี้ก็เป็นภาชนะซึ่งมีพระปรมาภิไธยย่อของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสพมปจ.หมายถึงสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์เป็นพระปรมาภิไธยย่อก่อนที่จะใช้จปร.ค่ะ
เอาละครับคราวนี้ถึงเวลาที่น้องตั๊กของผมจะได้ฝึกภาคสนามกันสักทีแล้วครับแหมคุณผู้ชมครับพอเปลี่ยนเสื้อผ้าปุ๊บน้องตั๊กเขาก็คึกคักขึ้นมาทันทีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทหารใหม่มารายงานตัวช้าเดี๋ยวผม
นี่ทหารใหม่ฮะครับ
จะเอาไปส่งให้กับผู้ฝึกเพื่อได้ปรับปรุงวินัย
คุณผิดคุณเข้าใจไหม
ผมขอโทษครับผมที่ปฏิบัติที่ปฏิบัติ
ครับ พี่เขาต้องสั่งคุณ
อ๋อ
คุณเนี่ยไม่มีสิ่งสั่งเขา
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ขนาดยังไม่ทันเริ่มฝึกนะครับน้องตั๊กของผมก็แสบซะขนาดนี้ช่วงหน้าจะเป็นยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช
สำคัญ
ไทรพลัส ผู้เชี่ยวชาญที่คุณวางใจ
ท่านรักษาไว้ หน้าที่ลูกหลานสำคัญยิ่งใหญ่ ปกป้องเอาไว้
ทหารเกณฑ์ไอเน้นพ่อบอรูปไม่หล่อแต่ก็รักชาติไทย
สนับสนุนการโคจรโดย FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์ คลื่นลูกทุ่งอารมณ์ดี 24 ชั่วโมง เปปทีน Original Soy Peptide สารอาหารสำหรับสมอง น้ำยาบ้วนปากอีโมฟอร์ม เหงือกดีฟันไม่เสียวอีโมฟอร์ม
ไปชายแดน
กลับมาโคจรกันต่อครับและตอนนี้ผมยังอยู่กับน้องตั๊กบริบูรณ์ที่ค่ายจีรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งน้องตั๊กของผมเขาอยากจะฝึกวินัยแบบทหารให้กับตัวเองแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าน้องของผมคนนี้จะไปได้สักกี่น้ำเอ้าดูสิครับพอเริ่มปุ๊บก็แผลงฤทธิ์ปั๊บทันที
ผมได้มาประจำการใหม่ในวันนี้ทุกคนต้องเชื่อฟังผม
คุณตาครับคือผมมาฝากพี่เขาไว้ครับพี่เขาเป็นคนฝึกครับ
เอา
คุณเนี่ยเป็นผู้ถูกฝึกเหมือนกันครับผม
แล้วก็ไม่ยอมบอกกัน
ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการฝึกนะครับจะท่าเบื้องต้นหันมา
จับผิดทาง
ซ้ายหัน นะครับเท้า ขวามาอยู่ข้างหลังเท้าขวาอยู่หลัง พลทหารบริบูรณ์อย่าใจลอยครับอย่าใจลอยยังไงซ้ายและขวา
เขาเสียงดังครับ
ทหารบริบูรณ์
ครับ
ทำโทษดันพื้น10 ครั้ง
1 2แถมด้วยซิทอัพครับผม
เกิดเป็นชายไทยต้องรับใช้ชาติ
ฟิตจัดปฏิบัติเต็ม
ชีพวายปรา
ต่อไปขอดูแสดงท่าแสดงการเคารพในท่าวยหัตถ์มือแตะไว้แตะไว้ที่กระบังหมวก
ผมยกแขนไม่ไหวครับ
เป็นอะไรครับ
วิ่งปืนมาครับ
สั่นสั่นสั่น
ครูเขาสั่งให้ทำ
แม่คุณผู้ชมครับน้องตั๊กบริบูรณ์โดนทำโทษเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวครับแต่สำหรับน้องผมคนนี้ยังไงก็ไม่เข็ดไม่เชื่อดูสิครับ
ฝึกอีกแล้วเรา
ปืนหมายเลข210อยู่ที่ใครยกมือ
อยู่ที่ผมครับ
เอาปืนใครมา
เพื่อนให้ยืมมาครับ
เอาปืนคืนไปไม่ใช่เมียวิ่งไปเอาปืนมาใหม่ปืนใคร210รับปืนไปวิ่งไปเอาปืนมา
วิ่งอีกแล้วเหรอครับ
ครับ
ยินดีครับไป ให้ผมวิ่งไปที่ไหนครับ
วิ่งไปที่รวมพลที่ขยายอาวุธมาเมื่อกี้นี้
ทีหลังก็บอกกันด้วยสิครับ
ครับ
สั่งอย่างเดียว ผมขอลาออกครับ
ทหารไม่มีลาออกครับเข้ามาแล้วไม่มีลาออก นะครับ
แม่คุณผู้ชมครับฝึกได้ไม่เท่าไหร่น้องตั๊กของผมก็ถึงกับขอลาออกเลยทีเดียวครับแต่ไม่ใช่ว่านึกว่าจะออกก็ออกกันได้ง่ายๆนะครับนี่ทหารนะครับไม่ใช่เล่นขายของและทหารใหม่ของเราคนนี้จะต้องไปเจออะไรอีกหลายด่านเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวสถานีนี้จะเป็นสถานีการยิงประกอบการเคลื่อนที่ทำไมเห็นขอนไม้วางสลับกันนะครับเพราะว่าในการปฏิบัติจริงถ้าเราไปเป็นในรูปคู่บัดดี้หรือไปเป็นในรูปคู่บอลเราจะต้องคุ้มกันให้กันถ้าเราไม่คุ้มกันให้เพื่อนเพื่อนก็ไปต่อไม่ได้
โชคดีนะครับตั๊กบริบูรณ์
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ไปเป็นคู่
ไปเป็นคู่
ชุดยิงกอไปก่อน
ชุดยิงกอไปก่อน
ไปได้
ไปได้
ทำไมไม่ยิงทำไมต้องยิงคุ้มกันให้เพื่อนอ๋อศัตรูมันอยู่ข้างหน้ามันเห็นเฮ้ยไม่มีใครยิงมันก็ยิงเรา
ต้องมีจินตนาการ
คิดว่าอยู่ในสถานการณ์จริงๆ
ครับ
อ้าวไปได้
ไปได้ ตั้งเพียว
ตั้งสิบ
ตั้งสิบ
ยิง
101หมู่หนึ่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ดูที่การผอ ระยะ1,000 เมตรชุดยิงกอไปก่อนชุดยิงขอยิงสนับสนุนไปทั้งมือ ไปได้
โอ้โหเป็นห่วงเพื่อนครับตั๊กบริบูรณ์เป็นห่วงเพื่อนดูแลอย่างดีครับแล้วก็มาจบแบบเท่มากๆทีเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภารกิจต่อไปของตั๊กบริบูรณ์ในหน่วยทหารกันดีกว่า
ฝึกอีกแล้วเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำครูเขาสั่งให้ทำจำต้องก้มหน้าทน
สามฉาก ขัดหลัง ทหารใหม่เปิดฝาชี
เอาอุยตายนั่นมันฝาหม้อนะครับน้องตั๊กไม่ใช่ฝาชีโอ้ยผมว่าไม่ไหวแล้วครับน้องผมคนนี้สงสัยจะหิวจนตาลายแล้วล่ะครับ
ต่อต้านภัยรี
ตั๊กบริบูรณ์หลังจากที่มาลองฝึกอยู่1วันนี่
มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่ผมคิดเลยนะถ้าเกิดผมมาเล่นมากๆเพื่อนผมเขาต้องโดนซ่อมไปด้วยคือเราเนี่ยจะเป็นทีมเดียวกัน
ผมรู้สึกยินดีกับคุณมากนะที่คุณคิดแบบนี้ได้ไอ้ความรู้สึกแบบนี้จะอยู่อีกนานไหม
ผมจะเก็บไว้ในห้วงลึกในหัวใจของผมนานๆเลยครับ
แม่ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจกับคำพูดของน้องของผมคนนี้จริงๆครับและที่สำคัญเขามีอะไรอยากจะกล่าวกับเพื่อนๆของเขาอีกด้วยล่ะครับ
ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆที่เราได้อยู่ร่วมกันแต่ผมก็รู้สึกดี สิ่งหนึ่งที่ผมจะขอพูดจากใจของผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับจบ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกว่าการใช้ชีวิตในค่ายทหารของน้องตั๊กในครั้งนี้ทำเอาน้องผมคนนี้ประทับใจแบบไม่รู้ลืมเลยทีเดียวล่ะครับแต่ว่าความแสบของน้องคนนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ทั้งหมดจัดแถว
เขาคือครูผมให้คุณแค่ขอบคุณเฉยๆไม่ใช่เป็นสั่งเขา
ขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้ผมได้รู้จักกับคำว่าวินัยและก็คำว่าอดทนครับขอบคุณครับ เลิกแถวครับ
แม่เล่นจนหยดสุดท้ายเรียกว่าไม่น่ารอดกลับมาได้แต่การมาสร้างรอยยิ้มที่ค่ายจีรประวัติของน้องตั๊กบริบูรณ์ในครั้งนี้ก็ทำเอาประทับใจกันไปทั้งทหารใหม่และครูฝึกเลยทีเดียวล่ะครับ
คุณครูพลั้งไปผิดไปอภัยเถิดครูนึกว่าอุ้มชูเธอ
สนับสนุนการโคจรโดย Royal Hill Golf Resort and Spa น้ำนมข้าวกล้อง วีฟิต อิ่มไออุ่นคุณค่าไทย
กลับมาโคจรกันต่อครับและตอนนี้เรายังอยู่กันที่ค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์หลังจากที่น้องตั๊กไปฝึกร่วมกับทหารใหม่กันมาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ผมพาคุณตั๊กและคุณผู้ชมมาพักเหนื่อยกับบรรยากาศแบบชิลๆกันก่อนครับ โอ้โหบรรยากาศสดชื่นหลัง่จากฝนหยุดนะ
แม ครับ
เรียกว่าเย็นขึ้นมาเลยทีเดียว
ท้องฟ้าก็เปิดเลย
แล้วของคุณตั๊กบริบูรณ์นี่ก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อย
นี่ เสื้อผ้าก็เปียกผมก็ต้องไปเปลี่ยนสิครับไม่เปลี่ยนขึ้นมาก็จะไม่สบายเอาครับ
นี่น่าสนใจพูดถึงเรื่องของการไม่สบายขึ้นมา
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตปรึกษาที่ปรึกษาทางด้านการโคจรผมเลยดีกว่าว่าอาการไข้หวัดนั้นมีกี่ประเภทวิธีการรักษาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
หมอวัดประหลอดนิดนึงนะคะ จ้ะ สวัสดีค่ะ คุณตั๊กคุณจ๊อบตะกี้คำถามที่ถามมาว่าไข้หวัดมีกี่แบบมีกี่ประเภทนั้นเนี่ยอาจจะดูตอบยากนิดนึงนะคะหมอขอตอบนะสิ่งที่ว่าสาเหตุของการเกิดไข้หวัดเนี่ยเกิดได้จาก 2 เชื้อหลักๆด้วยกันก็คือตัวเชื้อไวรัสแล้วก็ตัวเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งตัวเชื้อไวรัสเนี่ยจะเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยมากกว่านะคะ 60-70% อาการโดยทั่วไปอาจจะไม่แตกต่างกันมากนักนะคะก็คือจะมีอาการเรื่องของไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกปวดเมื่อยตามตัวแต่ถ้าท่านเป็นเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะพวกนี้ก็จะมีอาการที่รุนแรงมากขึ้นก็คือไข้สูงปวดเมื่อยตามตัวมากๆมีอาการไอมากขึ้นแล้วก็ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะพบว่ามีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นตามมาได้มากกว่าตัวไข้หวัดเล็กหรือว่าไข้หวัดธรรมดานะคะการรักษาเนี่ยคือท่านควรจะต้องไปพบคุณหมอโดยเฉพาะท่านที่มีประวัติไปเที่ยวต่างประเทศที่มีการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยหมอต้องขอเตือนเลยนะคะรีบไปหาคุณหมอเลยนะคะถ้ากลับมาจากประเทศเหล่านั้นแล้วเนี่ยแล้วมีอาการไข้หวัดดังกล่าวนะคะการรักษานอกจากไปหาคุณหมอแล้วเนี่ยทุกท่านควรจะต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยดื่มน้ำเยอะๆทานอาหารที่มีประโยชน์นอนพักผ่อนเยอะๆนะคะหน้านี้เป็นหน้าฝนหมออยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆรวมถึงอย่าเที่ยวกลางคืนบ่อยๆนะคะคุณตั๊กกับคุณจ๊อบ
โอ้โหขอบคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณครับคุณหมอผม
ขอบคุณคุณหมอครับเวลาไปเที่ยวทั้งทีมีเรื่องราวแบบนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเอามาฝากคุณผู้ชมเรื่อยๆอยู่แล้ว
อย่างไร ครับผม
และขณะนี้บรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ด้านหลังเรานี่คือสนามกอล์ฟจิรประวัติครับ
นี่ โอ้โห
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสวัสดิการที่ทางทหารมอบให้กับประชาชน
ให้ผมมาตีกอล์ฟเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะสันทัดนะครับ
ไม่ถนัดเรื่องตีกอล์ฟนี่ไม่ถนัด
ของผมเนี่ยจะต้องเป็นแนวแบบว่าอาสวานยา
ถ้าอยากได้อย่างนั้นเดี๋ยวพาไปลุยแบบ
ไม่เอาแล้ว
adventure จริงๆครับไป
ครับผม ไป
เนี่ยหอโดดเนี่ยพอไหวไหม
พี่หมาย
ฮะ
ผมคือใครครับพลทหารใหม่บริบูรณ์จันเรืองครับผม
ครับ
แค่นี้แหละครับโอเคครับ
แหม่คุณผู้ชมครับพอน้องตั๊กเขาตกปากรับคำพี่ๆทหารก็สอนวิธีการกระโดดหอและอธิบายถึงอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้ฟังหลังจากอธิบายเสร็จทางพี่ๆก็จัดแจงแต่งตัวให้กับพวกเราทันทีครับ
คุณจ๊อบพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คุณตาก็พร้อมครับ
ครับ
ไป
เอาไปตรวจครับ เอีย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 
หมวกกันน็อกเรียบร้อย
หมวกกันน็อกเรียบร้อย
สายรัดคางเรียบร้อย
สายรัดคางเรียบร้อย
สายรัดหลังไขว้เรียบร้อย
สายรัดหลังไขว้เรียบร้อย
ชั้นห้า
ชั้นห้า
อยากกินอะไรมาเข้าฝันนะครับ
เอี้ย
โอ้
นักรบ
ครับผม หนึ่งสอง
ยืนประตู
หนึ่งสองผมนายนิธิสมุทรโคจรพร้อมเดินแล้วครับ
ไป
นักโดด ตักบริบูรณ์จันเลียงซุปเปอร์สตาร์คนทีมแล้ว
ไป
แขนกางออกมาเลยแล้วก็จ้ำลอยลงมาเลยครับผมเอาเป็นตัวอย่างครับ พร้อมไหมครับนักบิน
แหมคุณผู้ชมครับดูเท่ไม่เบาแถมยังสอนคนนู้นคนนี้เขาอีกด้วยผมทนไม่ไหวแล้วครับผมว่าเราย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์ข้างบนก่อนที่คุณตั๊ก
ก่อนไว้ก่อน
จะกระโดดลงมากันดีกว่าครับ
หลัง
ต้องโดดแล้วขึ้นมา
ตั๊กบริบูรณ์พร้อมไหมครับ
นักโดด
ใส่ยัง
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่ยัง
ใส่แล้ว
ใส่ยัง
นักโดด ตักบริบูรณ์จันเลียงซุปเปอร์สตาร์คนทีมแล้วไม่เอาไม่เอา
ไอ้มันต้องไปสิครับ
ไม่เอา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 
อย่าไปคิดมากตั๊กบริบูรณ์มองไปที่ยอดไม้
ไม่เอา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 
อย่ามองล่างมองไปข้างหน้า
โอ๊
มองไปข้างหน้า
ย
มองไปข้างหน้า
สังเกตตั๊กบริบูรณ์โดดเองหรือเปล่า
Hey, บริบูรณ์ได้
That's a lady Adam. Bass guitar. This is the most incredible
โคตรเกลียดพี่เลยว่ะ โคตรเกลียดพี่เลยว่ะ
อย่ามองข้างล่างสิครับ มองไปข้างหน้า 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 มองไปข้างหน้า
ผมไม่ได้แกล้งจริงๆเนี่ยผมไม่ได้แกล้งจริงๆเนี่ย
มองไปข้างหน้า
เชือกอะเชือกเชือกอะ
นั่นแล้ว
พี่จ๊อบพี่จ๊อบ
ได้ได้ได้ไปไป
นี่ต่างหากแหละครับคุณผู้ชมครับถึงจะเรียกว่าตัวจริงเสียงจริงของตั๊กบริบูรณ์เขาล่ะครับแม่ผมเลยชอบจริงๆ
คือรู้ว่ามันแค่แบบอืดเดียวจริงแต่พอตอนอยู่ข้างบนเนี่ยพี่แล้วมองไปข้างล่างอ่ะมันสูงอ่ะ
ทำไมฮะ
ผมกลัวความสูงพี่
อ้าวแต่ทำได้
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ก็เรียกว่าสนุกสนานกันไปครับซึ่งภายในค่ายจีรประวัติแห่งนี้ยังมีกิจกรรม adventure อีกมากมายเช่นการโรยตัวจากหน้าผาจำลองและที่นี่เขายังมีสนาม BB gun ให้ได้ลองเล่นกันอีกด้วยซึ่งผมกับน้องตั๊กเลยขอแบ่งทีมดวลกันซะหน่อยครับ
ไอ้เสือ
เอาละครับพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมอุปกรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ลงมือดวลกันทันทีครับแหมหลังจากผ่านการฝึกทหารมาแล้วน้องตั๊กของผมคนนี้ดูจะอินเป็นพิเศษดูสิครับ โอเวอร์โอเวอร์มากๆโอเวอร์ที่สุดดู สนาม BB gun แห่งนี้จะเปิดบริการให้กับบุคคลภายนอกที่สนใจเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ แหม่คุณผู้ชมครับยังมันกันไม่จบครับกิจกรรมต่อไปนั่นก็คือการขับรถ ATV ครับ
วันนี้กับการที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในค่ายจิรประวัติเนี่ย
สุดๆเลยอ่ะ
ชอบใจ
มีครบหมดเลยนะเนี่ย
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเท่าไหร่รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวกันได้ นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะจริงๆแล้วค่ายจิรประวัติยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว ยืนยันท่องเที่ยวสนุกด้วยปลอดภัยด้วยในเขตทหาร ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตกราบขอบพระคุณทางค่ายจิรประวัตินะครับ
ครับสวัสดี
อ่ะมา
แล้วมาทำไมครับพี่ไม่กลับกรุงเทพเหรอครับ
เอ้าจะกลับกรุงเทพสิครับ ต้องแวะมาที่ไทยพลัสซะก่อน ตรวจเช็คให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับกรุงเทพด้วยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไทยพัฒน์เอทีไทยยนต์นครสวรรค์ยินดีให้บริการค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ไทยพัฒน์เอทีไทยยนต์นครสวรรค์ยินดีให้บริการครับคุณจ๊อบครับ
นำรถมาตรวจเช็คสภาพหน่อย
ครับด้วยความยินดีครับไทยพัฒน์การสมาชิกนี่เราบริการให้เต็มที่ดูแลให้เต็มที่อยู่แล้วครับ
แล้วคนที่ไม่มีบัตรอย่างผมอะครับทำยังไงครับเนี่ย
ไทยพัฒน์ให้บริการเป็นมาตรฐานเท่ากันทุกที่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกของ iCard เนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมขึ้นมา เช่น บริการรถฉุกเฉินไปลาก หรือว่าได้รับโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมา สามารถสอบถามโปรโมชั่นเนี่ยได้ที่ไทยพลัสฮอตไลน์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือไม่ได้เป็นสมาชิก
ครับ
เราก็มีมาตรฐานเดียวกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณจ๊อบได้ที่ห้องรับรองลูกค้าได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับยินดีให้บริการนะครับ
ตอนนี้สภาพรถเรียบร้อยเหลือแต่สภาพจิตของผมเท่านั้นเองครับ ที่จะต้องเดินทางร่วมกับผู้ชายคนนี้ตูนบริบักษ์
ไปเลย
เรียกว่าเต็มอิ่มจริงๆครับสำหรับการโคจรท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการล่องเรือชมวิถีชีวิตชาวปากน้ำโพ ชมความสวยความงามของธรรมชาติในบึงบรเพชรได้ไปสัมผัสกับการเหยียบชา ซึ่งเป็นวิธีการรักษาแบบโบราณ รวมถึงความสนุกสนานทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ภายในค่ายจิรประวัติ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านครสวรรค์คงจะเป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายในการท่องเที่ยวของคุณผู้ชม ก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์มณฑลทหารบกที่ 31 ค่ายจิรประวัติกองทัพภาคที่ 3 โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ FM 88.5 ลูกทุ่งไทยแลนด์ UCI Corporation เสื้อผ้าสวยๆจากโคลัมเบียและจี๊ปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
เขาคิวสองอ่ะเขาให้ผมไปก่อน
ไปก่อนซุปเปอร์สตาร์ทีหลังคุณครูครับช่วยเช็คของหน่อยครับผม
5 รอบแล้วครับเช็คอยู่เนี่ย5 รอบแล้ว
พี่จ๊อบ เลิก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 
มันจะไปแอ่นด้วยความภาคภูมิใจได้ยังไง มันโดนเขาดันลงมา
ขอบคุณครับ